ครับสวัสดีครับผมมงคลพัชรมกุลนะครับที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์ภาคอุตสาหกรรมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งของการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์ด้วย Data Analytics Solution นะครับภายใต้ อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมแนวทางและเทคนิคเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโลจิสติกส์ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลหรือเทคนิคการบริหารจัดการโดยการประยุกต์ใช้ตัวดิจิทัลเข้ามาช่วยในกระบวนการทำงานนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าในกระบวนการทำงานด้านโลจิสติกส์เองเนี่ยคืออะไรแต่โดยความเป็นจริงแล้วสิ่งแรกที่ผมอยากให้พวกเราได้เข้าใจก่อนก็คือการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์เองไม่ใช่เป็นแค่กระบวนการในการเคลื่อนย้ายสินค้าจากต้นทางไปสู่ปลายทางเท่านั้นแต่กระบวนการทางโลจิสติกส์เองเป็นหนึ่งในกระบวนการหลักสำคัญภายใต้ระบบ supply chain เพราะการบริหารจัดการที่ดีภายใต้ทั้ง supply chain หรือการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่ดีก็จะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้การบริหารทั้ง supply chain ดีมากขึ้นนั่นเองโดยกระบวนการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์ของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะให้ความสำคัญทั้งหมดอยู่เก้ากิจกรรมภายใต้เก้ากิจกรรมเหล่านั้นเองนะครับเราจะให้ความสำคัญหรืออาจจะแบ่งแยกออกมาเป็นสามด้านด้านที่หนึ่งก็คือด้านที่ว่าด้วยการบริหารจัดการข้อมูลด้านที่สองก็คือด้านการบริหารการเคลื่อนย้ายและอย่างที่สามครับก็คือการบริหารการจัดเก็บหรือเราอาจจะกล่าวสั้นๆว่าโลจิสติกส์ก็คือการบริหารการสื่อสารข้อมูลเคลื่อนย้ายจัดเก็บให้มีประสิทธิภาพนั่นเองคำว่ามีประสิทธิภาพในมุมมองของโลจิสติกส์เองเนี่ยเราจะแยกประสิทธิภาพออกมาเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งเลยก็คือการทำงานที่มีประสิทธิภาพนั่นหมายความว่าเราจะต้องทำงานหรือการส่งมอบการดำเนินงานด้านโลจิสติกส์ที่มีความน่าเชื่อถืออันที่สองก็คือการปฏิบัติงานที่มีความรวดเร็วและอย่างที่สามนะครับการทำงานที่น่าเชื่อถือรวดเร็วเหล่านั้นจะต้องแลกมาด้วยการดำเนินงานหรือต้นทุนที่เหมาะสมนั่นเองซึ่งการทำงานให้เกิดการทำงานที่มีความเชื่อมโยงเหมาะสมเราก็จะพบว่าโดยความเป็นจริงแล้วประสิทธิภาพเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเราไม่สามารถควบคุมกระบวนการทำงานเหล่านั้นได้ดีและสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเหล่านั้นไม่ดีหรือไม่เกิดขึ้นก็คือการบริหารจัดการข้อมูลที่ไม่ดีปัจจุบันเราจะพบเห็นว่าหลายๆองค์กรนะครับจะมีการบริหารจัดการข้อมูลที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานเช่นข้อมูลขาดความน่าเชื่อถือข้อมูลไม่รวดเร็วการตัดสินใจของข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนนั่นเองดังนั้นหลายๆองค์กรได้มีความพยายามหรือการขับเคลื่อนไปสู่การทำงานที่มีการใช้ข้อมูลมากยิ่งขึ้นเราเรียกองค์กรเหล่านั้นว่าเป็น Digital Organization เพราะฉะนั้นการทำงานที่เอาข้อมูลไปทำประโยชน์หรือสร้างประโยชน์ให้มากขึ้นหรือเราเรียกว่าเป็น Digital Transformation จริงๆแล้วสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับเริ่มต้นจากการเปลี่ยนข้อมูลหรือเปลี่ยนวิธีการทำงานที่เรามีอยู่ในกระบวนการทำงานต่างๆไปสู่การทำงานที่เป็นดิจิทัลมากยิ่งขึ้นโดยเปลี่ยนการทำงานที่ เป็นการทำงานจากการบันทึกลงกระดาษไปสู่การทำงานบันทึกลงตั้งแต่บันทึกในไฟล์บันทึกลง database ทำงานโดยการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาประยุกต์ใช้ซึ่งปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีที่เราสามารถหยิบมาใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายๆเทคโนโลยีนะครับและเทคโนโลยีหลายเทคโนโลยีก็ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อต้องลงทุนด้วย ค่าใช้จ่ายที่สูงมากและก็มีปัจจุบันมีเรื่องของอะไรนะ low code no code platform เข้ามาช่วยในกระบวนการทำงานส่วนการที่จะพัฒนาองค์กรไปสู่การทำงานลักษณะแบบนั้นอาจจะเริ่มต้นจากปัญหาที่ง่ายที่สุด ก็คือปัญหาที่เป็น pain point ขององค์กรจริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาที่ง่ายที่สุดนะครับก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น pain point ขององค์กรก็คือหยิบมาทำก่อนอะไรล่ะที่เป็น pain point เช่นการทำงานที่ไม่รวดเร็วการทำงานที่ต้องใช้คนเยอะการทำงานที่ขาดความน่าเชื่อถือเหล่านั้นนะครับเราก็หยิบมาเข้าสู่กระบวนการในการพัฒนาปรับปรุงอาจจะเริ่มต้นด้วยการทำงานแค่ scope งานใด scope งานหนึ่งในองค์กรเช่นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเมื่อทำได้ดีแล้วก็ขยายผลและหลักการสำคัญของการพัฒนาปรับปรุงสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้อีกนิดนึงก็คือว่า คนที่ทำหน้าที่ปฏิบัติงานนั้นควรมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรอาจจะให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีให้ความรู้ด้านทักษะเขาในกระบวนการทำงานซึ่งการให้ทักษะในกระบวนการทำงานเหล่านั้นเขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเขาเองในการทำงานเชิงลึกมากยิ่งขึ้นได้ซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับผมจะพาทุกท่านไปดูว่าแนวทางในการเสริมแนวทางในการพัฒนาทักษะให้กับบุคคลเหล่านั้นควรทำยังไงบ้าง สำหรับ อี พี นี้จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับแล้วพบกันที่ อี พี ที่สองครับสวัสดีครับ